สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ที่ติดตามชมในช่องตักศิลาโหรา Channel นี้นะครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 6 เมษายนครับ มาเจอกันในวันนี้นะครับผมในศาสตร์ราหู พารวยกันนะครับผม ท่านใดที่ติดตามชมในช่องนี้ก็ช่วยกดถูกใจช่วยแชร์กันแล้วก็ ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องศาสตร์ราหูพารวยก็คือการจับยามสามตา ผสมผสานกับยาศาสตร์เลข7ตัว9ฐานและ ยามราหูค้นทรัพย์ ออกมาเป็น ราหูพารวยที่จะนำพาโชคลาภและการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันในเวลา นั้นๆนะครับวันนี้เราก็จะขอเลื่อนเวลา ดวงดาวแต่ละดวงดาวที่โคจรมาตรงนี้ให้มาอยู่ในเวลา ที่กำหนดก็คือเวลาที่ หวยไทย หุ้นไทยดีกว่าหุ้นไทยเย็นนะครับเวลา6 โมงก็คือ6 โมง 16.00 ถึง 17.00 ก็คือ4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นนะครับเวลานั้นๆคือ ช่วงหุ้นไทยเย็นนะครับผมเอาตัวเลขพวกนี้ นำไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคแล้วก็จะมีรอบช่วง 18.00 ถึง 19.00 ลองเอาตัวเนี้ยลองไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคณเวลานั้นๆนะครับลองไปดูกันนะครับผม วันนี้เราเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม ใน ศาสตร์ราหูพารวยนะครับผมณเวลาช่วงตั้งแต่4 โมงเย็นถึง5 โมงแล้วก็กระโดดมาอีกทีก็6 โมงถึง1 ทุ่มนะครับลองเอาตัวเลข4ดวงดาวนี้เข้าไปจับคู่กันแล้วเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันนะครับผม ก็จะมีดวงดาวที่โคจรเข้ามาตัวแรกเลยก็คือดวงดาวดวงแรกก็คือดาว ราหูนะครับดาวราหูนะครับโคจรมาตัวแรกเลยตัวนี้ก็จะเป็นตัวเด่นนะครับตัวเด่น ควบคู่กันมาก็คือดาวศุกร์นะครับเลข6ดาวแห่งการเงินความรักดาวดวงนี้ราหูอยู่ในกลุ่มดาวบาปพระเคราะห์อันนี้ดาวศุกร์อยู่ในกลุ่มดาวศุภเคราะห์นะครับผม ต่อกันเลยนะครับผม มาดวงดาวอังคารนะครับดาวอังคารนะครับดาวอังคารก็คือเลข3นะครับตีดาวให้เป็นตัวเลขก่อนนะครับ แล้วก็มาดาวอังคารดาวแห่งความขยัน ดาวแห่งความมุ่งมั่นอดทนนะครับ มาต่อกันอีกดวงดาวหนึ่ง ดาวพุธก็คือเลข4นะครับ เป็นดวงดาวแห่งการค้าขายคำพูดการเจรจาการสื่อสารต่างๆนานานะครับสองดวงดาวดวงนี้ดู อันนี้อยู่ในกลุ่มดาวอังคารอยู่ในกลุ่มดาวบาปเคราะห์อันนี้อยู่4อยู่ในกลุ่มดาวสุภเคราะห์นะครับผม ในช่วงวันจันทร์ที่6 เมษายน 63นะครับลองเอา4ดวงดาวนี้ผสมผสานกันอาทิเช่น8 6 8 4 8 3 หรือ6 3 6 4 6 8 อย่างนี้สลับคู่กันนะครับ สลับคู่กันแล้วจับคู่กันเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันนะครับผม นะครับแล้วก็ ผมก็ขอเรียนเชิญที่ติดตามชมในช่องตักศิลาโหราชาแนลนี้ครับท่านใดที่ชื่นชอบในศาสตร์ตัวเลขต่างๆนะครับ ของเราจะมีกลุ่มไลน์ ที่วางตัวเลขทุกๆวัน นะครับทุกๆวันให้ท่านได้ชื่นชอบชมนำไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมจะวางลิงก์ ไลน์กลุ่มเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับท่านใดที่ชื่นชอบก็กดเข้าไป ร่วมกลุ่มกันได้นะครับผมวันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิก็ขออวยพรทุกท่านจงประสบแต่โชคลาภมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆนะครับ